ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม บ่าวโรจน์ธรรมชาติอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ก็พาเข้าสวนยางเช่นเคยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมปัญหาในช่วงกรีดยางในฤดูฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าแถวบ้านบ่าวโรจน์นะครับ อีสานตอนบนเนี่ยนะครับหนาวมากตอนนี้นะครับ ลืมเอานาฬิกามานะครับวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงกว่าๆอุณหภูมิอยู่ที่สิบ สิบสี่องศาที่ออกจากบ้านมาตะกี้เนี่ยนะครับสิบสี่องศานะครับ นี่สี่โมงเย็นนะครับ ฉะนั้น อย่างที่บ่าวโรจน์ทำคลิปไป สองสาม คลิป บ่าวโรจน์เปลี่ยนเวลากรีดนะครับมาได้ประมาณสัก สองเที่ยวสามเที่ยวก็ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะครับเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นกรีดช่วงเย็นนะครับ ก็กรีดมาปกติแล้วครับก็ ยางก็ออกปกติ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้หนาวมากขนาดนี้นะครับ แต่พอวันสองวัน ที่ผ่านมานี่นะครับ อากาศลดฮวบฮาบนะครับ ตอนกลางคืนนะครับประมาณห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสององศานะครับ หนาวไม่หนาวคิดดูแล้วกันนะครับ แล้วสามทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย ไล่ลงมาแล้วครับสิบองศา เก้าองศานะครับอยู่ที่ประมาณแปดองศานะครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับหนาวไม่หนาวก็ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ อันนี้ไม่ใช่ว่าบ่าวโรจน์เจอคนเดียวนะครับก็คือเพื่อนๆหลายๆคนทั้งที่อยู่บริเวณ บริเวณนี้นะครับเนี่ยป่ายางทั้งนั้นนะครับประมาณ เจ้าละ สองพัน สามพัน ต้นนะครับ ใช่หมดเลยครับแถวเนี้ย เจอปัญหาคือยางออกไม่สม่ำเสมอ บางทีออกน้อยกว่าปกตินะครับ ก็ บ่าวโรจน์ก็มาเจอกับตัวเองเมื่อสองวัน ที่แล้ว เมื่อคืนนี้อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่ามันเป็นเพราะเหตุไรนะครับ แต่เท่าที่สังเกตดูเมื่อปีที่แล้วลักษณะคล้ายกันนะครับ ถ้าอากาศหนาวจัดๆคือ คือเย็นจัดมากเลยครับ ยางจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโผล่ขึ้นมานะครับ คือน้ำยางมันจะเขาเรียกอะไรน้ำยางจะอั้นป่ะครับ นั่นแหละครับลักษณะแบบนี้นะครับ คือถ้วยนี้อาจจะออกปกติอยู่นะครับ แต่มาถึงบางบางต้นนะครับ ที่เคยออกดีๆอยู่ก็หยุดชะงัก นะครับ อันนี้เพิ่งเดือนธันวานะครับ ปกติก็ออกดีอยู่นะครับ ปีที่แล้วอาจจะไม่หนาวเท่าปีนี้ ก็ออกปกตินะครับ จนไปถึง มกรา ปลายมกรากุมภาก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ยังออกดีอยู่ แต่นี่เพิ่งจะธันวา หลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่า ยาง หมดน้ำยางแล้วมั้งมัน มันคงไม่หมดง่ายขนาดนั้นนะครับ ปีนี้เพราะฝนมันดีมากนะครับ อ่าปีที่แล้วฝนไม่ได้ไม่ได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับแรงด้วยซ้ำปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ ฝนดีมาก ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของฝน หรือปริมาณน้ำนะครับ ใต้ดินนะครับ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่บ่าวโรจน์คิด ในส่วนตัวนะครับ ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศ ที่ทำให้ ยางไหลไม่ดีนะครับ ไหลไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต้นนี้มันออกดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้สองมีดนะครับสองมีด สองมีดถ้วยใหญ่ถ้วยพันซีซีนะครับ อันนี้ถือว่าสำหรับบาโรดถือว่าออกไม่ ออกไม่ดีนะครับ ถือว่าออกไม่ดี ก็ ต้องรอดูว่า ถ้าอากาศมัน ลดลง นะครับ คือไม่ใช่ไม่ใช่เย็นลงนะครับ หมายถึงอากาศมัน อุ่นขึ้นวอร์มขึ้นเนี่ยจะจะโอเคกว่านี้ไหมนะครับ แต่คิดว่าน่าจะโอเค เพราะว่า มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอากาศแน่นอนนะครับ เพราะว่าการไหลของ ยาง ก็ถือว่า ลดลงไปกว่าเดิมหน่อยนึงครับ หน่อยนึงนะครับ ฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวบาโรจจะมากรีด เข้าสวนยางกรีดในช่วงหกโมงเย็น นะครับ อาจจะไม่ถึงหกโมงเย็นเพราะว่าที่บ้านบาโรจเนี่ยหกโมงเย็นเนี่ยมืดแล้วนะครับ ก็คือเย็นมากแล้วนะครับ อากาศเย็นมาก ฉะนั้นจะเริ่มกรีดตั้งแต่นี่แหละครับ ห้าโมงสี่โมงห้าโมงเนี่ยแล้วก็จะเริ่มกรีดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป กรีดยางกันครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้สองมีด อันนี้อันนี้สองมีดนะครับ สองมีด มาดูว่าวันนี้จะได้เพิ่ม ขึ้นจากเดิมหรือเปล่านะครับ ปกติ ต้นนี้มันจะได้หก หกมีดนี่ก็จะได้สามถ้วย สามถ้วยนี้นะครับ ต้นที่ออกดีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ประสบมากับตัวเองนะครับ ถ้าในช่วงฤดูหนาวก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ ก็คือ เอ่อเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าน็อกอากาศนะครับ คือพอเจออากาศหนาวจัดฉับพลันเนี่ย หนาวจัดจริงๆนะครับ ที่บ้านวาโรจน์เนี่ยหนาวมาก ฉะนั้นอากาศกลางคืนยิ่งจะหนาวจัด น้ำยางก็จะ ไม่ ไม่ค่อยออกแบบเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ทุกอย่างยังปกติ ใบยังเขียวดีอยู่นะครับ อาหารการกินก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องนะครับ ที่ไร่ที่สวนนี้นะครับ ฉะนั้นก็ เกี่ยวกับอากาศ แน่นอนนะครับ ก็คิดว่า ถ้าอากาศ เย็นน้อยลงกว่านี้ก็คงจะปรับเข้าสู่ สภาพปกติ หรือตอนนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้นยางกำลังปรับสภาพจากความเย็นจัด ให้เข้าที่อยู่นะครับ สองสามวัน หรือ สักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะ เข้าที่ ส่วนของบาโรนั้นก็ ปัญหาก็มีนิดหน่อยครับ ก็คือ การไหลก็อย่างนี้นะครับ อันนี้คือมีดที่สองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมีดที่สาม นะครับ แล้วก็ ปกติก็ต้นนี้ก็จะได้สามถ้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนต้นอื่นๆก็ต้นละ ต้นละถ้วย สองถ้วยก็ว่ากันไปนะครับ ในแต่ละ ต้นในสวนนี้นะครับ อ่ะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับชาวสวนยางพาราทุกๆท่านนะครับ ทุกๆภาค ที่ประสบปัญหาทั้งฝนทั้งอากาศเย็นนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเนาะ บารถก็ รอให้ สภาพอากาศ ทุกอย่าง ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นยางปรับสภาพได้ก็น้ำยางก็จะกลับมาไหลเหมือนเดิม แต่บางที่บางจังหวัดก็ไหลดีเหมือนกันครับ ตอนนี้ ไหลดีนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ